เรื่องนี้ซานเชสจะไม่ทน นี่คือนายด่านสเปนหล่อคมเข้มที่มีอายุ 25 ปี เกิดและเติบโตมากับอะคาเดมี่ไบรตันแบบแท้ทั้งลำทว่าเพิ่งเฉิดฉายขึ้นชุดใหญ่จริงจังก็ฤดูกาล 2020-2021 กราบพ่อพอตเตอร์ที่ช่วยดันขึ้นชุดใหญ่แต่นี่จ้าแม่งชุดใหญ่อยู่ได้ปีนิดๆจากโกอายุน้อยกำลังเกิดแม่งเสียมือหนึ่งให้กับสำรองมือสองวัย 33 ปีเฉยนี่มึงเอาอะไรคิดวะเนี่ยก็นายใหม่อยากได้คนใช้เท้าดีอะน้อง กูนี่ยืนขึ้นเลย ย้ายทีมแม่งพอย้ายทีมความจริงก็คือความจริงซานเชสดีพอกับเชลซีหรือเปล่า อันนี้ก็ยังไม่รู้แต่ที่รู้เซฟลูกเวอร์ไปหลายลูก ถึงตรงนี้ไบรตันผ่านเกมการแข่งขันไป 9 นัด โดนไป 18 ตุงเจสันสติลที่ว่าใช้ขาดี ถึงตรงนี้ดีจัดจนเดชบี้ต้องสลับโกใช้ไปไปมาๆอยู่ 2 คน เพื่อหามือหนึ่งใหม่กันต่อไป วายวายวายคิดถึงซานเชสอันนี้มึง ก็ไทยกลับไปเล่นไบรตันให้กับคนไม่เห็นค่า สู้กูกลับไปเล่นหนัง 2499 เหมือนเดิมดีกว่าสบายใจกว่าเยอะนะปูนะ เชลซีตัวจริงต้องไม่พลาดติดตามคอนเทนต์ทั้งในและนอกสนามอีกมากมายได้ที่ช่อง offsideblue ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ